อย่ารับติดกับคุณพ่อก่อนเนาะค่ะเนาะ แม่นค่ะน้องแอมเนาะเมื่อกี้ได้กีตาร์ค่ะนี่น้องแอมเองเนาะพ่อเนาะ ขอบพระคุณค่ะ คือสีบ่แม่นอันจำผิดคนคือจังพี่เวียงนฤมลนะคะเนาะ นะคะวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษต้อนรับน้องแอมอย่างอบอุ่นทุกเทื่อเลยค่ะ พี่น้องค่ะ มาย่ำใดนี่บ่ให้ขาดตกบกพร่องค่ะ พี่น้องนี่น่ารักกันสุขุสุขคนเลยนะคะมื้อนี้ค่ะ มาแจกความสนุกให้พี่น้อง ทุกทุกท่านได้ฟ้อนได้ม่วนได้ซื่นนำกันเนาะค่ะเนาะมีผู้ใดสิม่วนนำกันบ่เนาะนี่เนาะมีสิผู้ใดสิลุกขึ้นฟ้อนบ่ค่ะ อ่ะขอเทสเสียงก่อนเนาะค่ะเนาะขอเสียงลำโพงข้างซ้ายได้บ่คะ ฟ้อนนำกันเนาะค่ะเนาะ อ่ะข้างขวาว่ายังไงคะ บ่ได้เด้อค่ะต้องเต้นแข่งกันได้อมื้อนี้ บ่ยอมค่ะนุกก็บ่ยอมคือกันค่ะมื้อนี้ก็มาเต้นให้พี่น้องเบิ่งคือกันเนาะขอบพระคุณค่ะ โอ้ยขอหอมมือแน่อืมมีแห้งค่ะขอบพระคุณค่ะ เกือบบ่แม่นบ่ล้างมือมาแม่เพิ่นสิดมมือค่ะให้แม่ล้างมาอยู่เนาะหอมหุยๆอยู่ นะคะเพลงต่อไปค่ะเพลงนี้นะคะเป็นบทเพลงที่คุณครูสลาเพิ่นได้แต่งไว้ให้น้องแอมนะคะเป็นเพลงที่บอกเกี่ยวกับตัวตนของน้องแอมค่ะหลังจากจบรายการคุณครูได้ตั้งเพลงนี้ให้ร้องนะคะจำได้บ่พอซื้อเพลงใดค่ะ คำสัญญาที่ชานุมานค่ะ จำว่าใดพอฟังหลายคนโพดว่าสัน